ไปหาแม่ไปหาแม่ ไปหาแม่กัน แม่ แม่ อยู่ไหนอ่ะ เจอแล้วครับ เคยกินไก่อบปี๊บไหม
ไม่เคย
ไก่อบฟางล่ะ
เออเคยเคย
กินที่ไหน
อบฟาง กิน บ้านใครอะ บ้านลุงนาค
เหรออร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวจะทำไก่อบปี๊บให้กิน รอกินนะ โอเค
โอเค
เทียมจีนกระเทียมไทย แล้วแต่ชอบนะครับ ผมกระเทียมปลูกเองครับ เฉือลงไป ตะไคร้ใบเทลงไป ตอนนี้ก็ใส่ได้ สัก โลครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่เครื่องที่ไว้ ผงชูรส นี่ครับน้ำตาลทราย ซอสหอยครับ หอยนางรมนะครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับผม ได้ครับ ผงปรุงรส อร่อยมาก ขอบอกครับ นี่เราก็ยัดลงไปนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ ได้ขั้นตอนการ สวมปี๊บแล้วครับ ฝนตกครับ ไก่อบปี๊บตก ยาภัยยาภัย เสร็จแล้วยาภัยมาดูมาดู เร็วเร็ว ได้เวลาแล้วนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่มาเปิดนะครับ เร็วเร็วอันนี้ผ้า เปิดเลยเปิดเลยค่อยๆเปิดนะ ลุ้นกันครับทุกคนครับ ยกตรงๆนะแม่นะ ยกตรงๆตรงๆ โอ้โห สุดยอดครับ ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ยอดครับผม น้ำฟดเดือดปุดๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ
จอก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  กินน้ำหมูเลย
ไก่อบปี๊บ
อย่าง ก็ขายดี
ยอดครับ
อีโก้กลับมาเดี๋ยวนี้ มากินนมกินนมเร็ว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 
ไอตัวน้ำข้างล่างนี่อร่อยมากนะครับ ทีเด็ดเลยครับ โอเคครับ สำเร็จด้วยดีครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ มาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้โห สุดยอดครับ เอาอันไหนดี เอาปีกมาแล้วกัน โอ้ดูดเลยครับ เหนือคำบรรยายครับ รสชาติเครื่องสมุนไพรนะครับ สุดยอดครับ สุก พอดีเลยครับ นุ่มแล้วก็ หนังกรอบ หนัง จะได้เลยครับ โอ้โห ควันดูควันครับ อุ้ยอุ้ย เกือบโดนครับ ควันยังร้อนๆเลยครับ สุดยอดครับ ถึงวันนี้ก่อน สมใจอยากครับ สุดยอดครับ เหลืองกรอบ สีสวยมากครับ เดี๋ยวเรามาลองน้ำซุปกัน ตั้งตัวมาที่ไหนไป
บ่บ่บ่
ตั้งตัวมาชิมออกกล่องไป นี่น้ำซุปครับ น้ำซุปข้างล่างที่ผมบอกไว้นะครับ แล้วก็ใส่ผักชี เพิ่มความหอมเข้าไป โอ้โหหอมมากครับ หอมสุดยอดครับ ชิมครับ กลมกล่อมมากครับ นัวพอดีเลยครับ ไม่จืดไม่เค็มนะครับเป๊ะเลย น้ำซุป ชั้นเลิศครับ ชุ่มคอมากครับ ยอดครับเมนูนี้ ไก่อบปี๊บครับ มีโอกาสเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำกัน อร่อยมากครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบคลิปนี้ กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ ช่องของ เบนซ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ